สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีรายงานนะครับ จากการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ โดยมติครม.ที่สำคัญในวันนี้ผมอยากจะนำมาแจ้ง สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องของการที่ครม.เนี่ยถือว่าได้รับทราบในหลักการนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการอนุมัตินะครับ ต้องรอการอนุมัติอีกครั้งหนึ่ง ก็คือแนวทางข้อเสนอนะครับ จากกระทรวงพม.นะครับ ที่จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ แล้วก็เบี้ยความพิการนะครับ จากที่เราเคยได้รับทราบข่าวมาตลอดนะครับว่าแนวทางในการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับ ก็คือว่าจะมีการปรับเพิ่มครับ จากใครที่ได้อัตราเดิม หกร้อย เนี่ยจะบวก หนึ่งร้อย ให้เป็น เจ็ดร้อย นะครับใครได้ เจ็ดร้อย จะบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เป็น แปดร้อยห้าสิบ และใครที่ได้ แปดร้อย เนี่ยจะบวก สองร้อย ให้เป็น หนึ่งพัน และใครที่ได้ หนึ่งพัน เนี่ยจะบวก สองร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินนะครับ อัตราที่เป็นอัตราใหม่ที่เป็นข้อเสนอนี้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับที่ทางกระทรวงพม.ได้มีการนำเสนอเข้าครม.แล้วก็ครม.ก็ได้มีการรับทราบข้อเสนอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ทางกระทรวงพม.จะต้องไปจัดทำรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ว่าจะต้องใช้เงินงบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใช้แหล่งเงินจากที่ไหนนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าอีกหนึ่งเรื่องก็คือมีการนำเข้าครม.เพื่อรับทราบไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในส่วนของรายละเอียดเพื่อมีการอนุมัติอย่างเป็นทางการนั้น ในเรื่องของอัตราเบี้ยผู้สูงอายุที่เป็นอัตราใหม่นั้น จะสามารถเริ่มต้นได้ในช่วงไหนนะครับและเช่นเดียวกันครับสำหรับเบี้ยความพิการนะครับในวันนี้ก็มีการรับทราบข้อเสนอเช่นเดียวกันนะครับว่าจะมีการปรับเพิ่มจากเดือนละ แปดร้อย บาทให้เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับหลังจากนี้ไปก็คงต้องมารอติดตามนะครับว่าอัตราใหม่ที่ว่านี้ที่ครม.มีการรับทราบในวันนี้ หลังจากนี้ไปนะครับจะมีการอนุมัติอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับสำหรับเรื่องที่สองนะครับจะเกี่ยวข้องกับการปรับค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศนะครับให้เป็น สี่ร้อย บาทนะครับโดยในวันนี้นะครับครม.นะครับก็ได้มีมตินะครับในการคัดเลือกบุคคลเข้าไปนั่งในคณะกรรมการไตรภาคีนะครับซึ่งคณะกรรมการไตรภาคีจะเป็นคณะกรรมการที่จะตัดสินในเรื่องของอัตราค่าจ้างนะครับซึ่งแนวนโยบายของรัฐบาลหลังจากนี้นะครับหลังจากที่มีการคัดเลือกนะครับคณะกรรมการในฝั่งของรัฐบาลนะครับเข้าไปนั่งในบอร์ดคณะกรรมการไตรภาคีนะครับก็จะมีการพยายามผลักดันนะครับให้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะครับเป็น สี่ร้อย บาททั่วประเทศ โดยมีการแจ้งออกมาด้วยนะครับว่าจะมีการปรับให้ทันภายในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือจะให้เป็นของขวัญปีใหม่นั่นเอง แต่ว่าก็มีรายละเอียดเล็กน้อยนะครับในกรณีที่เป็นสถานประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี จะมีการเลื่อนระยะเวลาออกไปนะครับนั่นก็หมายความว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท จะเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากเป็นธุรกิจที่เป็นขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับในเรื่องของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำก็จะยังไม่ใช่อัตราที่เป็น สี่ร้อย บาททั่วประเทศนั่นเองนะครับในส่วนของมาตรการอื่นๆที่เป็นของขวัญปีใหม่นะครับที่ผมเคยแจ้งไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่นะครับในวันนี้ก็ยังไม่มีข่าวนะครับว่าครม.มีการอนุมัติหรือเห็นชอบในเรื่องของไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับคณะกรรมการนโยบายข้าวก็ได้มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รอแค่ว่าครม.จะอนุมัติในสัปดาห์ไหนเท่านั้นเองนะครับและในส่วนของความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าอื่นๆนะครับเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทโดยเฉพาะในเฟสสองที่จะมีการจ่ายให้กับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วก็ลงทะเบียนผ่านแต่ว่าจะตัดเฉพาะผู้ที่อายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนให้ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดนั้นตอนนี้นะครับกำหนดการในการประกาศผลผ่านแอปทางรัฐนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดออกมานะครับและก็ในช่วงนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้มีการสื่อสารข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่ารัฐบาลจะออกมาให้ความคืบหน้าเมื่อไหร่นะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ